เรื่องร้อนฉากกลางสภา เมื่อสสไอออกมาแฉกระบวนการฟอกเงินสุดแสบผ่านเว็บลอตเตอรี่ หลายคนคงสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมถึงเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศ เรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่เราคิด เปิดโปงโกง สสรัชนกศรีนอกได้เปิดประเด็นร้อนแรงกลางสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับการฟอกเงินผ่านเว็บขายลอตเตอรี่ โดยใช้เงินที่ได้มาจากการหลอกลวงประชาชน หรือที่เรียกกันว่าเงินสแกมเมอร์ มาซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งจำนวนมาก เพื่อเปลี่ยนเงินสกปรกให้กลายเป็นเงินสะอาด กระบวนการฟอกเงินสุดซับซ้อน ลองนึกภาพตามแก๊งสแกมเมอร์ได้เงินมาจากการหลอกลวงเหยื่อจากนั้นนำเงินเหล่านั้นไปซื้อลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในราคาที่สูงกว่าปกติเพื่อให้ได้มาซึ่งลอตเตอรี่จำนวนมาก จากนั้นก็นำลอตเตอรี่เหล่านี้ไปขึ้นเงินรางวัลทำให้เงินสกปรกกลายเป็นเงินที่ดูเหมือนถูกกฎหมาย ช่องโหว่ในระบบ สสรัชนกชี้ให้เห็นว่าการที่ประเทศไทยไม่สามารถจัดการกับแก๊งสแกมเมอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพอาจเป็นเพราะมีผู้มีอำนาจบางคนในรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่คือประเด็นที่น่าสนใจและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก เส้นทางเงินสกปรก เงินที่ถูกฟอกแล้วถูกนำไปใช้ในหลายรูปแบบ เช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ราคาแพงการปั่นหุ้น หรือแม้กระทั่งการนำไปใช้ในการเมืองเช่นการซื้อเสียงเลือกตั้ง หรือสนับสนุนเครือข่ายอินฟลูเอนเซอร์ เพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับพรรคการเมือง มูลนิธิบังหน้า มีการตั้งมูลนิธิต่างๆ เพื่อแจกของให้กับประชาชนสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และนำคะแนนนิยมเหล่านั้นมาสนับสนุนทางการเมืองนี่คืออีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าสนใจและน่าจับตา คำถามที่น่าคิด สสรัชนกตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์จึงไม่ประสบความสำเร็จ เธอตั้งคำถามถึงผู้มีอำนาจ บางคนที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตัวอย่างที่ถูกกล่าวถึง มีการยกตัวอย่างบุคคลที่ถูกตั้งข้อสงสัยเช่นนายวรภัคธัญญาวงศ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ความหวังและการเปลี่ยนแปลง สสรัชนกยืนยันว่าหากพรรคประชาชนมีอำนาจจะไม่ปล่อยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นและจะนำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเชื่อหรือไม่ว่ามีโจรอยู่ในรัฐบาล และคุณคิดว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย